สวัสดีครับ
ครับ
วันนี้นะครับก็มาพบกับชาวนาวัยรุ่นนะฮะ เดี๋ยวให้แนะนำตัวนิดนึงครับ
สวัสดีครับ ชื่ออุทัยพงษ์ เกตุธีระกุล อายุ 25 ปี ทำนา 100ไร่
ทำนาทั้งหมดกี่ไร่ครับ100 ไร่
100 ไร่ครับ
วันนี้มาทำอะไรที่นาครับนี่
มาพรวนหญ้าในร่องนาดำครับ
ใช้งานยากไหมครับตัวนี้
ไม่ยากครับ แค่เราประคอง มันให้มันอยู่กับแถว เพราะมัน ลูกตีมัน 15 เซน ส่วน ร่องนาดำเรามัน 30 เซน เราประคองให้มันอยู่กับที่ครับ ส่วน ตัวสกีเป็นตัวเบรกมันถ้าเกิดสมมติติดลมอ่ะเราก็ยกขึ้นอย่างนี้ แล้วมันจะไปของมันเองหรือไม่ก็เร่งเครื่อง
ครับ
แล้ว อัตราการกินน้ำมันก็ ไร่หนึ่งก็ยังไม่ถึงลิตรนะครับ เป็นเครื่อง <coughs> second hand นอกครับ ซื้อมาจากเชียงกง สภาพใช้ได้ครับ เป็นเครื่องมิตซูบิชิ 5 แรงม้า 2 แถว
มี
ดีกว่าคนถอนครับ เพราะ คนถอนเวลา คนถอนบางคนก็มักง่าย ถอนจริงแต่ถอนไม่ถึงราก พอถอนไม่ถึงรากเสร็จ หญ้ามันก็แตกได้ดินมันก็แตกได้ แต่อันเนี้ย คือไอ้ตัวเนี้ยมันไม่สนใจเลย ตัวนี้มันสับเป็นวุ้นแล้วครับ สับเละเลยอ่ะ มันก็ดี แต่ถ้าเกิดจะให้ดีก็ ต้อง2 รอบครับในร่องเดียวอ่ะ ชิดซ้ายขวาหนึ่ง ชิดซ้ายรอบหนึ่ง แล้วก็ชิดขวา ต้นข้าวรอบหนึ่ง มันจะพอดีนะครับ 15 เซน แล้วก็ ส่วนมากจะตีตามโขดครับ ที่แถวแบบที่เราคุมหญ้ามาอยู่อ่ะ จะดีมาก แต่ถ้าเกิดคุมหญ้าอยู่ก็ไม่มีปัญหาครับ ไม่ต้องไปตี เพราะมันไปตีก็มันก็เหนื่อยแรงเปล่านะ ถ้าเกิดตามโขดอะดีมากตัวเนี้ย ลดต้นทุนได้เยอะครับ คนถอนวันหนึ่งก็ ถ้าเกิดหญ้าเยอะๆงี้ก็ ประมาณ4 แถวก็เก่งแล้วครับ ไอ้นี่ ชั่วโมงเดียวนี่10 แถวครับ สบาย แต่ไอ้นี่มันเสียอย่างหนึ่งตรงระหว่างข้าวครับ อกร่องอ่ะ มันจะตีไม่ได้ เราต้องให้คนมาเก็บอีกทีหนึ่ง มันก็ยังประหยัดอยู่ดีครับ เพราะ อกตรงอกร่องข้าวเนี่ยไม่ค่อยมีปัญหา มีปัญหาตรงส่วนเนี้ย ตรงนี้เตียนหมดเลย ตอนแรกมีหญ้าหมดเดี๋ยวนี้เตียนหมด ต้องจับเลย
ไหนลองดูหญ้าที่สับขาดหน่อยครับ
เนี่ยครับ ขาดนี่รากนะครับเนี่ย ถอนรากถอนโคนเลย
อืม
ขาดหมดนี่คือหญ้าสะเดาดิน
อย่างนี้เราก็ไม่ต้องใช้สารเคมีกำจัด
ไม่ต้องครับ ถ้าเกิดข้าวอายุขนาดนี้ก็ไม่ต้องแล้ว
แล้วเราก็ได้ปุ๋ยพืชสดจากหญ้าด้วย
ได้ปุ๋ยเพื่อครับ ถ้าเกิดเสร็จแล้วเราก็เอาน้ำหล่อให้มัน มิดหญ้า ถ้าเกิดมิดหญ้าแล้วก็ หญ้ามันก็ไม่ขึ้นละ
หญ้ามันก็จะเน่า
เน่า พอเน่าเสร็จแล้วก็ปล่อยให้มันแห้งตามปกติ คราวนี้มันก็หญ้าคุมพอ ข้าวมันก็ คุมร่องคราวนี้หญ้าก็ขึ้นไม่ได้แล้วเพราะแสงแดดไม่มีแสงแดดส่องผ่าน เหมือนหญ้าแพรกครับเคยไปวันครูป่ะครับที่เอากะลาครอบอ่ะมันเป็นอย่างนั้นแหละครับมันแกนๆ <laughs> เคยไหว้ครูครับ <laughs> อย่างนั้นเลยครับไม่รับแสงแดดมันก็แกนๆนะครับมันไม่มีแสงแดดไป ช่วยในการสร้างคลอโรฟิลล์ <laughs> ทำให้ การสังเคราะห์แสงไม่ดีครับ
ก็ทำให้ต้นหญ้ามันอ่อนแอด้วย นะครับ
ใช่ครับ ต้นยาวเนี่ย
แล้วก็โตไม่ทันข้าว
ต้นข้าวก็สูงไปเหมือน ต้นไม้ใหญ่คุมอ่ะมันก็ โอกาสจะโตขึ้นมาแล้วก็ โคนต้นข้าวมันก็สูงพ้นไปแล้วเรียบร้อย ดีครับแนะนำครับ ถ้าเกิดใครหาซื้อมาได้ก็ซื้อมาเลยครับ หาซื้อยาก
โอเคขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ